สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูแดงพระนครนะคะ วันนี้นะคะหนูแดงนำ Next Gen ค่ะ ในรุ่น Wildtrak 4x2 ค่ะ ราคา 149,000 บาท มาแต่งหล่อๆแรปสีเหลืองแบบนี้ให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเลยค่ะ ว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยค่ะ กระจังหน้านะคะทรงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นของ Raptor นั่นเองค่ะ พร้อมไฟสิวนะคะ สีส้ม 3 จุด ตัวอักษร FORD นะคะ เป็นโทนสีดำค่ะ สีเดียวกับกระจังเลย เป็น 3 มิติด้วยทำให้ด้านหน้าของรถคันนี้ดูมีมิติบ้างยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของไฟนะคะ ไฟหน้านะคะ อัปเกรดนะคะ เส้น daytime นี่ค่ะ ให้แบบว่าเป็นเส้นวิ่งวิ่งนะคะ แล้วก็เสริมหล่อค่ะ ครอบไฟหน้าไปให้อีกทำให้ดูมีเสน่ห์แล้วก็หล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกันชนหน้าค่ะ เป็นสี two-tone เลย เป็นสีเหลืองนะคะ wrap มาแล้วก็เป็นสีดำกาไฟเป็นสีเทานะคะ เรียกได้ว่าหล่อแล้วก็เข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนกันบ้างค่ะ ด้านบนนะคะ ก็คันนี้ไม่ได้ติดเป็นสกู๊ปนะคะ แต่ว่าติดแค่สติกเกอร์นะคะสองเส้นคาดแบบนี้สีดำแบบนี้ก็ทำให้รถคันนี้นะคะ ดูหล่อมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่า ซุ้มล้อค่ะ 6 นิ้วนะคะ แบบหมุดเงินนั่นเองค่ะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รถนะคะยกสูงๆแบบนี้ค่ะ ใส่ก้อนหนุนนะคะ 2 นิ้วนั่นเองค่ะ ยก 2 นิ้วก็ใส่ก้อนหนุนนะคะ รองหัวโช้คนั่นเองค่ะ ขนาด 2 นิ้วนะคะ แม็กแล้วก็ยางนะคะ แม็กเป็นลายเป็นของ Fuel นะคะ เป็นของแท้เลย สเปคยางนะคะก็อยู่ที่ 255/55 R20 นะคะ ก็เป็นแม็กขอบ 20 นั่นเองค่ะ แม็กล้อนะคะก็เป็นลาย MT เลยนะคะ เป็นไม่ใช่เป็นลาย MT สิเป็นยางนะคะ MT นั่นเองค่ะ ก็คือดอกยางจะลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ขับได้ดีนะคะในทางออฟโรดแล้วก็ทางออนโรดนะคะ ก็ยังขับได้ดีนะคะ แต่ว่าจะมีเสียงนะคะนิดนึงนะคะ แต่ก็แลกมาด้วยความหล่อของรถคันนี้เลยนะคะ มาค่ะ สติกเกอร์คาด2เส้นตรงนี้ด้วยค่ะ ด้านข้างตัวรถ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดหนูแดงก็ติดตั้งไปให้เลยนะคะ ขึ้นไปดูด้านบนกันบ้างค่ะ ตะแกรงนะคะ ใส่สัมภาระนะคะ solar roof นั่นเองค่ะของ Hummer พร้อมไฟ LED นะคะ เรียกได้ว่าเปิดทีนึงก็คือส่องสว่างทั่วลานทั่วถนนกันเลยนะคะ กาบข้างค่ะก็ติดตั้งไปให้เลยนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ เปลี่ยนนะคะ บันไดข้างค่ะของ Hummer นะคะหล่อๆแบบนี้เลย นะคะมาดูในส่วนของด้านท้ายค่ะสติกเกอร์ก็ติดนะคะเป็นลายพรางนะคะ สีดำแบบนี้แล้วก็เป็นตัวอักษร Next Gen นั่นเองค่ะ ครอบไฟท้ายค่ะ แบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าหล่อทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังกันเลยนะคะ ครอบฝาท้ายค่ะ แบบเว้นโลโก้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวอักษร FORD ก็เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวครอบเลยเนาะแล้วก็ตัว Ranger ค่ะ ก็ใส่เป็นตัวอักษรอะคริลิกโทนสีดำให้เลยนะคะ มาค่ะหนูแดงพาไปดูรอบๆตัวรถอีกทีหนึ่งว่าจะหล่อขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ สำหรับนะคะพี่ๆคนไหนนะคะ ที่เล็ง Nextgen ไว้อยู่นะคะ4x2 นะคะ Wildtrak ไว้อยู่นะคะ สามารถทักมาหาหนูแดงได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 061-523-9524 ได้เลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ตอนนี้พร้อมส่งมอบแล้วค่ะ มีรถนะคะ สต็อกรอพี่ๆนะคะ เข้ามาแต่งกันอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะแดงฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ